มาดูกันดีกว่า 7 พลังผลปีศาจถ้าหากหนวดดำนั้นอยากจะได้ครอบครองมาเพิ่มอีกสักหนึ่งผล เขาควรจะไปไล่ล่าพลังผลปีศาจไหนกันบ้างบอกเลยแหละว่าแต่ละพลังผลปีศาจนั้น หากหนวดดำได้ไปนะครับเทพแน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย เชื่อว่าถ้าใครนั้นได้ติดตามวันพีชมาอย่างยาวนานนะครับจริงๆไม่ต้องนานอะไรมากหรอกนะครับก็คงจะเคยนะครับคิดเล่นๆแหละว่าหนวดดำนั้นเนี่ยน่าจะมีพลังผลปีศาจผลที่ 3 หรือเปล่าในอนาคตด้วยความที่ว่าร่างกายของหนวดดำนั้นผิดปกติกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหมเพราะมนุษย์ปกติแล้วเนี่ยก็มี เพราะมนุษย์ปกติแล้วสามารถมีพลังผลปีศาจได้เพียงแค่ผลเดียวเท่านั้น แต่ปรากฏว่าทางด้านหนวดดำนั้นน่ะพี่แกปัจจุบันนี้เนี่ยก็ครอบครองไปแล้วถึง 2 ผลด้วยกันนะครับก็พิเศษใส่ไข่นะครับกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาค่อนข้างเยอะเลย และจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่หนวดดำนั้นอยากจะครอบครองพลังผลปีศาจนะครับของแฮนค็อกเสียเหลือเกิน จึงทำให้วันนี้ผมเลยมานำเสนอดีกว่านะครับว่าพลังผลปีศาจไหนบ้างหากหนวดดำนั้นเนี่ยได้ไปครอบครองนะครับก็จะเก่งขึ้นแบบทวีคูณเลย คือเอาง่ายๆถ้าผมเป็นเพื่อนกับทีสหนวดดำเนี่ยผมก็คงบอกว่าทีสนายเนี่ยไปเอาพลังผลปีศาจนั้นสีนี้สิเพราะว่าพลังผลปีศาจพวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพลังผลปีศาจที่โคตรโหดเลยล่ะในเรื่องวันพีซก็เลยมานำเสนอแล้วกันนะครับว่าพลังผลปีศาจไหนนะครับที่หนวดดำนั้นน่าจะครอบครองกันบ้าง แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น เริ่มต้นที่พลังผลปีศาจแรกอย่างผลอูโออูโอนะครับหรือว่าผลมังกรเซริวนะครับพลังผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา ที่พวกเรานั้นคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่าเป็นพลังผลปีศาจของไคโด ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เราจะไม่ได้รู้สถานะของไคโดแหละครับว่าพี่แกนั้นจะเป็นหรือจะตายนะครับเพราะอาจารย์โอดานั้นก็เล่นเทเราเลยนะ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวใดๆทั้งสิ้นเลยเลยครับว่าสรุปแล้วไคโดเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ถ้าพูดถึงนะครับปัจจุบันเนี่ยทางด้านของหนวดดำเนี่ยก็จะมีพลังผลปีศาจที่มันสุดยอดสายพารามิเซียแล้ว 1 ผลนะอย่างผลกุระกุระใช่ไหมผลสั่นสะเทือนส่วนอีก 1 ผลนะครับเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจสายโรเกียอย่างผลยามิยามิผลแห่งความมืดนะครับถ้าจะเอาพลังผลปีศาจที่มันสุดยอดนะครับสายโซออนไปอีก1ผลเนี่ยของทางด้านไคโดคงเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์หนวดดำมากๆเลยนะครับเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้เนี่ยจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยกลายร่างเป็นร่างมังกรได้ และจะมีความถึกอึดทนมากกว่าปกตินะครับเรียกได้ว่านะครับหากหนวดดำนั้นต้องการพละกำลังนะครับความแข็งแกร่งของร่างกายและก็การโจมตีหลายๆท่านนะครับพลังผลปีศาจอย่างผลอูโออูโอนั้นก็จะเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่ตอบโจทย์หนวดดำเลยนะครับและคิดดูว่าหากพวกเราเห็นหนวดดำได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้เนี่ยก็คงจะรู้สึกได้เลยแหละว่าหนวดดำเนี่ยมันโคตรไร้เทียมทานเลยล่ะเพราะเราก็รู้นะครับถึงความสามารถของพลังผลปีศาจนี้ดีนะครับว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆ มาต่อที่พลังผลปีศาจที่2นะครับสำหรับพลังผลปีศาจที่สามารถเพิ่มและลดอายุได้นะครับโดยจะเป็นพลังผลปีศาจของจิวเวลรี่บอนนี่ในปัจจุบันนี้ อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าความสามารถค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ดีม มากๆเลย โดยเอาง่ายๆเลยหลักการนะครับสามารถเพิ่มและลดอายุนะครับของศัตรูและก็ตนเองได้นะครับเรียกได้ว่าถ้าหากมีแล้วจริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายเลย ถ้าแบบว่าเจอศัตรูที่มันแบบเก่งมากๆเลยใช่ไหมเราก็ลดอายุไปเลยให้เหลือแบบว่าเด็กทารกนะครับหรือเพิ่มไปเลยให้แบบโคตรแก่นะครับหรือนะครับตนเองอยากจะใช้ในการหลบหนีก็สามารถนะครับทำให้ตัวเองกลายเป็นคนแก่น่าสงสารนะครับหรือว่าเด็กนะครับที่หลายคนนั้นมองข้ามไป จึงทำให้พลังผลปีศาจนี้นะครับจะมีความหลากหลายนะครับและก็ทรงพลังสุดๆด้วย หากอยู่ในมือของคนนะครับที่มีมันสมองด้านการต่อสู้ในการรบนะครับซึ่งแน่นอนคนคนนั้นเนี่ยหนวดดำนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่น่ากลัวในเรื่องนี้ และมันไปควบรวมกับพลังผลปีศาจอื่นๆของพี่แกอีกนะครับจะทำให้หนวดดำนั้นก็ไร้ข้อกังวลไร้ข้อตำหนิเลยล่ะในการต่อสู้กับศัตรู จึงทำให้ไอ้พลังผลปีศาจที่มันสามารถเพิ่มและลดอายุได้นะครับเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่เป็น choice ที่ดีตัวเลือกที่ดีเลยนะครับที่หนวดดำนั้นเนี่ยหากจะครอบครองสักพลังผลปีศาจหนึ่งผลนี้ก็แนะนำเลยแหละว่าไปเอามาซะสำหรับหนวดดำมาต่อที่พลังผลปีศาจที่3นะครับอย่างผลเอื่อยเฉื่อยนะครับหรือว่าผลโนโรโนโรนะครับพลังผลปีศาจของฟ็อกซี่นะครับโดยจะใช้ลำแสงเอื่อยเฉื่อยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างช้าลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนหรือว่าวัตถุ อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจที่โคตรโคตรขี้โกงเลยล่ะในเรื่องวันพีซนะครับแต่ด้านนะครับไปอยู่ในมือนะครับของไอ้เจ้าฟ็อกซี่ได้ ซึ่งพลังผลปีศาจนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับเองเร็วมากใช่ไหมหรือแบบว่าเองเก่งมากใช่ไหมก็ทำให้มันเอื่อยเฉื่อยทำให้ช้าลงไปเลย ซึ่งแน่นอนต่อให้ใครคนนั้นจะเก่งมากแค่ไหน เมื่อต้องอืดต้องเชื่องช้านะครับ slow motion อยู่คนคนนั้นเนี่ยมันก็กากลงในทันที คือถ้าแบบว่าหนวดดำนั้นได้พลังผลปีศาจนี้ไปนะครับจบเลยไม่มีทางแน่นอนเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นจะไปสามารถต่อกรกับหนวดดำได้ เพราะจะทำให้หนวดดำนั้นออราวนะครับด้านการต่อสู้สุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีตั้งรับนะครับหรือทำให้ศัตรูนั้นอ่อนแอเป็นอีกหนึ่งพลังสุดยอดผลปีศาจแล้วกันนะครับที่ภาวนาเถอะหนวดดำอย่าเอาไปนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปวันนี้ผมมาในฐานะเพื่อนของทีสหนวดดำอ่ะทีสแกไปเอาเลยนะ พลังผลปีศาจนี้สุดยอดมากๆแล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 4 อย่างผลนกฟีนิกซ์นะครับหรือว่าผลโทริโทรินะครับพลังผลปีศาจนะครับนกฟีนิกซ์ของมัลโก้นั่นเอง อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจนะครับสายโซออนนะครับที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆเลย ซึ่งแน่นอนผู้ที่กินพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับจะสามารถแปลงสภาพของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหรือว่าบางส่วนนะครับให้กลายเป็นนกฟีนิกซ์ได้นะครับซึ่งแน่นอนความสามารถนี้เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลย มีการฟื้นฟูที่มันเร็วมากๆนะครับซึ่งผมว่ามันก็เหมาะกับหนวดดำนะที่ยังขาดพลังผลปีศาจสายโซออนอยู่ และแน่นอนนะครับหากหนวดดำนั้นเนี่ยอยากจะแข็งแกร่งต่อสู้ได้อย่างยาวนานอึดถึกทนนะครับพลังผลปีศาจนี้ก็จะตอบโจทย์หนวดดำมากๆเลยนะครับแถมบินได้ด้วยนะเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจถ้าหนวดดำนั้นได้ครอบครองไปนะครับคงเป็นอะไรที่มันบรรลัยสุดๆเลย มาต่อที่พลังผลปีศาจที่5นะครับอย่างผลบาริบารินะครับพลังผลปีศาจที่สามารถสร้าง barrier ได้ อีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชนะครับที่ถึงแม้ว่าคุณจะมีฮาคิที่ทรงพลังและแข็งแกร่งเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถทะลุผ่านนะครับ barrier นะครับของพลังผลปีศาจนี้ได้ ผมว่าเป็นสุดยอดพลังผลปีศาจอีกหนึ่งผลเลย ถ้าจะทำให้หนวดดำนั้นออาราวนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการโจมตีการป้องกันอะไรต่างๆ ให้มันครบเครื่องสุดๆเลย การมีสุดยอดพลังผลปีศาจนะครับที่มันสายป้องกันจ๋าๆเลยนะครับอย่างพลังผลปีศาจนี้จะตอบโจทย์หนวดดำมากๆนะครับเพราะว่าบางทีแล้วก็ต้องรุกในการโจมตีที่รุนแรงแต่ก็ต้องมีการตั้งรับที่มันดีด้วยเช่นกันจึงทำให้หากมีพลังผลปีศาจนี้จริงจะทำให้หนวดดำนั้นแข็งแกร่งมากๆเลยคิดดูแล้วกันว่าศัตรูโจมตีมาหนวดดำก็ตั้งรับได้แถมสวนกลับนะครับด้วยพลังผลปีศาจอื่นอีกนะครับมันจะโหดและทรงพลังมากแค่ไหนในตัวของหนวดดำแล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่6นะครับอย่างพลังผลแสงของคิซารุนั่นเองหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงเลือกพลังผลปีศาจนี้ล่ะก็โดยส่วนตัวนะถ้าจะทำให้พวกเรารู้สึกว่าโคตรสิ้นหวังเลยหากต้องเจอกับหนวดดำหากหนวดดำสักวันใดวันหนึ่งนะครับพี่แกนั้นนะครับดันไปครอบครองพลังผลปีศาจของคนระดับพลเรือเอกในเรื่องวันพีซนะครับจะทำให้หนวดดำนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับโอ้โหเราก็จินตนาการเลยแหละว่ามันคงน่ากลัวนะครับและทำให้พวกเรานั้นสิ้นหวังมากๆที่ลูฟี่จะต่อสู้นะครับกับหนวดดำอีกทั้งพลังผลปีศาจนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นแสงใช่ไหมจะทำให้หนวดดำนั้นมีความเร็วมากๆเลยและพลังต่างๆมากมายนะครับที่สามารถโจมตีนะครับระยะกว้างได้หลายๆคนได้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่กลบปมด้อยของหนวดดำและการปกติหนวดดำนั้นเนี่ยจะหลบคนไม่ค่อยเก่งใช่ไหมด้วยความที่ว่าเชื่องช้าสุดๆเลยแต่หากได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพหนวดดำด้านการโจมตีหรือการตั้งรับนะครับการหลบหลีกสูงขึ้นมาเลยล่ะหากได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้มาต่อที่พลังผลปีศาจที่ 7 พลังผลปีศาจสุดท้ายและในคลิปนี้นะครับอย่างผลนิกะของลูฟี่นั่นเองถ้าจะบอกว่าพลังผลนิกะของลูฟี่ปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นพลังผลปีศาจที่โคตรเทพเมพคิงคิง007ไปแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นแล้วล่ะเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้นะครับได้ถูกอัปเกรดไปเยอะเลยด้วยความที่ว่าผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจนี้นะครับจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านิกะสิ่งมีชีวิตที่มันขบขันมากที่สุดนะครับอยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้นะครับจึงทำให้หนวดดำเนี่ยถ้าได้พลังผลปีศาจนี้ไปคงเป็นอะไรที่มันทรงพลังสุดๆเลยนะครับด้วยความที่ว่าพลังผลปีศาจนี้นะครับสามารถตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้ยืดก็ได้ทำอะไรก็ได้หมดเลยเหมือนกับว่าเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามจินตนาการนะครับนึกสภาพหนวดดำหากได้ครอบครองพลังผลปีศาจนี้จะเทพมากแค่ไหนนะครับแหมจินตนาการได้เลยแหละครับว่าพี่แกนั้นก็คงจะกลางหน้าดูด้วยความสามารถพลังผลปีศาจนี้ที่ไม่ธรรมดานะครับจึงนับได้ว่าถ้าหากผมเป็นเพื่อนหนวดดำไงผมว่าเอ๊ะหนวดดำเองไปเอามาสิพลังผลปีศาจของลูฟี่ผมว่าหนวดดำนั้นก็รีบแจ้นไปเอาเลยนะครับด้วยความสามารถที่มันทรงพลังสุดๆเลยสำหรับพลังผลปีศาจนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 7 พลังผลปีศาจนะครับที่เหมาะกับหนวดดำหากหนวดดำนั้นคิดนะครับจะครอบครองพลังผลปีศาจอีกสักผลหนึ่งเพื่อเพิ่มเติมความสามารถความเทพซ่า007 ของตนเองนั้นนะครับคลิปนี้ผมก็เลยนำเสนอและการสำหรับเหล่าพลังผลปีศาจพวกนี้นะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าพลังผลปีศาจไหนบ้างนะครับที่หนวดดำนั้นควรจะครอบครองนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยจริงๆมันยังมีอีกหลายพลังผลปีศาจนะครับที่น่าสนใจนะครับทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดว่าผมนู้นดีกว่าผลนี้ดีกว่านะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นมีความเห็นยังไงและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ